ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเออมื้อนี้มาพบมาพบกับลุงเปรม มาเบิ่งฟ้าเบิ่งฝน โอ้เมื่อตั้งแต่ว่า เที่ยงคืนมาฝนตกหนักหนักที่สุด ในปีนี้ ฝนขาดหายไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกาถ้าหามีฟ้ามีฝนมาหนักที่สุดคือ คืนนี้ เออเด้อ คือรอบที่สอง รอบที่สองฝนตกลงมา แต่มันก็ตกหนักเบิ่งโอ้เบิ่งท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่ ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่ อืม มีฝนมีฟ้าเข้าออกมา ตกมันหนัก อืม น้ำก็ไหลออกไปเบิด รอบก่อนตกแต่บ่มีน้ำหนอง น้ำบ่แดง แต่มื้อนี้ฝนตกน้ำแดงมีน้ำหนองขึ้นมา น้ำก็สะหาหนองมา กำลังเห็นน้ำน้ำหนองมือเนี้ย หนองลาย แต่บ่นี้ ฝนกันยังยังบ่ขาดสายยังโปรยปลาย อยู่เนี่ย อันนี้ ข้างบริเวณข้างบ้านลุงเปรมฝนตก ฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำ นองมา ในด้านข้าง โอ้ขังนี่ก็น้ำ เสาะลงอีกแล้วโอ้โอ้โหน้ำ ค้างบอก อืม โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วฝนก็มาอีกแล้ว ฝนตกหนัก ท้องฟ้าก็มืดครึ้มปึ๊ดตึ๊ดลงอีกมื้อนี้สงสัยตกตลอด มื้อตลอดวันแล้วมั้งเนี่ย อืม อืมรถมอเตอร์ไซค์เฮ้ย วิ่งมาคลาดคลาดวะ เออ อืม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  ให้ข้างหน้าก็พอ มืดกึบเลย <laughs> โอ้บรรยากาศแจ่มใสแล้วบะ อากาศเย็นดีจังแล้วบ่เนี่ยบ่มีฮ้อนแล้วฮ้อนมาสุดมือสุดมือ อืมอืมโอ้โห อ่าลงหมดเลยเนี่ยเบิ่งเนี่ย อืม เออ แม่บ้านเขากันหนึ่งเขานึ่งป่าแล้วบ่เลย ทำมาหากิน ตื่นขึ้นมา เป็นเขานึ่งป่าเอาเขามาให้ใกล้เลย เขามาเอาให้ใกล้เลย อืม ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเห็นฟ้าเห็นฝนลงมาแล้วอากาศ ชุ่มฉ่ำ โอ้ แถวบอกมีขี้หญ้าขยะมาปิดสองกลางเดียวกันเขาแล้ว ได้ผ่านล้าน เอาออกแล้วหา เจ้าเคกเอาออกแล้วดิ หาบ่อสน ขยะปิดท่อนี้ปิดบอกนี้กับน้ำท่วมบ้าน ฝนตกหลายใช่ไหม ลงมาแล้วคนก็แห้งลงมาแล้ว อ่ะเบอร์ว่าลุงเปรมก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าก็พอกับลุงเปรมไม่สวัสดีครับสวัสดีครับ